สวัสดีครับผมทุกท่านที่ต้องการเงินด่วนนะครับ เงินกู้จาก Credit U ยืมเงินได้ทุกอาชีพสอนกู้เงินจาก Credit U ไม่จำกัดวงเงิน ไม่มีดอกเบี้ย กู้ได้ทุกอาชีพครับ เงินกู้และผ่อนของจบในแอปเดียวครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนั้น ขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้น จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับการกู้ยืมเงินนะครับสำหรับแอปพลิเคชันของ Credit U นั้นแอปนี้ทำได้ 3 อย่างครับ 1. กู้เงินด่วนได้ 2. ผ่อนจ่ายสินค้าได้ครับ 3. หาเงินฟรีจากการแนะนำเพื่อนครับแพลตฟอร์มการช้อปปิ้งที่มุ่งสร้างประสบการณ์ และการช้อปปิ้งทางเลือกใหม่ผ่านระบบชำระค่าบริการและแบบผ่อนจ่าย โดยยิ่งใช้ยิ่งได้รับเครดิต ยิ่งใช้ยิ่งได้แต้มครับ แอปตัวนี้ยังมีฟังก์ชันในการยืมเงินออนไลน์ได้ด้วย โดยผู้สนใจสามารถดูวิธีการสมัครรับวงเงินได้ฟรี ซึ่งมีขั้นตอนง่ายๆ และรับเงินอนุมัติภายในแอปนี้ด้วยนะครับ หรือถอนเงินสดออกมาใช้ได้ทันทีครับสำหรับแอปของ Credit U เรามาดูขั้นตอนและการสมัครเพื่อขอยืมเงินของแอปCredit U กันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ ใต้คอมเมนต์ครับ พอเราคลิกไปใต้คอมเมนต์แล้วจะเห็นลิงก์นะครับ เราก็คลิกเข้าไปเลยครับ นี่คือแอปพลิเคชันที่สามารถผ่อนสินค้า และถอนเงินสดได้ โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตหรือคนค้ำประกันนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่เบอร์มือถือของเรานะครับ10 หลักแล้วก็
ใส่รหัสผ่านของเราที่เราคิดอยู่ในใจว่าเราจะใส่รหัสอะไร และกดยืนยันรหัสผ่านอีกครั้งหนึ่งครับ
และหลังจากนั้นให้เรารหัสยืนยันก็คือเรากดคำว่ารับรหัสยืนยันภายใน 59 วินาทีเขาจะส่งมาในเบอร์มือถือของเราครับ ในการขอรหัสยืนยันนะครับ พอรหัสยืนยันเด้งขึ้นมาในข้อความเราก็เอามาใส่ ที่กรอกเลยครับกรุณาใส่รหัสยืนยัน พอเราใส่เสร็จเราจากนั้นเราก็ติ๊กคำว่าฉันได้อ่านและยอมรับข้อตกลงและเงื่อนไขการลงทะเบียนแล้วครับ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนพร้อมรับประสบการณ์กันเลยครับ หลังจากนั้นจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาบอกว่าดาวน์โหลด Credit U นะครับ ให้เราดาวน์โหลดกันเลยนะครับ
พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็เข้าสู่ในโปรแกรมของ Credit U กันครับ เพื่อจะไปกู้เงินสดกันครับ
และสำหรับใครที่ต้องการยืมเงินนะครับ ให้ติ๊กคำว่า My Credit ครับ คลิกเข้าไปครับ
และจะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เรากดคำว่า Apply Now ครับ หลังจากนั้นให้เราใส่เบอร์มือถือของเรา และใส่รหัสผ่านที่อยู่ในใจของเรา และยืนยันรหัสผ่านครับ และใส่รหัสยืนยันตามตัวอักษรเลยนะครับ และเราก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบเลยครับ
เมื่อเราเข้ามาสู่ในระบบแล้วจะเป็นหน้าหลักข้อมูลส่วนตัวของเราครับ เราจะกู้เงินของ My Credit ก็คลิกคำว่า My Credit ครับ หลังจากนั้น จะเด้งเข้ามาอีกหน้าต่างหนึ่งให้เรากดคำว่ารับทันทีครับ ตัวคำว่ารับทันทีของ 100,000 บาทนั่นเองครับ ขั้นตอนต่อมา Credit U จะถามว่าให้อนุญาตให้ Credit U นั้น เข้าถึงรายชื่อติดต่อหรือไม่ เราก็กดคำว่าอนุญาตครับ เนื่องจากการอนุญาตนั้นจะทำให้เราสามารถเพิ่มอัตราการผ่านและมีโอกาสได้เงินสูงกว่าเดิมครับ เราก็กดคำว่ายืนยันเลยครับ ขั้นตอนต่อมานั้นเราก็กรอกรายละเอียดข้อมูลตามขั้นตอนหัวข้อเลยนะครับ เพื่อจะขอยืมเงินเขาจะมีสถานภาพของเรา เราก็ทำตามหัวข้อเลยครับ เมื่อเรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้ว เราก็กดคำว่าขั้นตอนต่อไปเลยครับ พอขั้นตอนต่อมานั้นเขาจะถามเกี่ยวกับรายละเอียดเกี่ยวกับอาชีพและเงินเดือนของเราว่าเราทำอาชีพอะไรนะครับ ให้เรากรอกตามหัวข้อเลยนะครับ จะมีการอัปโหลด ถือบัตรพนักงาน แล้วก็มีเกี่ยวกับบัตรประชาชนให้เราอัปโหลดเลยนะครับ เมื่อเรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้ว เราก็คลิกขั้นตอนต่อไปเลยครับ และสำหรับขั้นตอนต่อมาเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ในการรับรองวิดีโอโดยการสแกนหน้าครับ เราก็ทำตามขั้นตอนของเขาเลยครับ และเมื่อเราเสร็จทุกขั้นตอนแล้ว เราก็รอการอนุมัติ 1-2 วันครับ เขาจะส่งข้อความมาบอกเราครับ ในการอนุมัติวงเงินนะครับ
และสำหรับของผมนั้น เขาก็ส่งข้อความมาบอกแล้วครับ ว่าขอแสดงความยินดีกับลูกค้าได้ผ่านการประเมินเครดิตของ Credit U ครับ และสามารถถอนเงินสดได้สูงสุด 5,000 บาทครับ เราไปดูของผมกันเลยครับ หลังจากนั้นเราก็ไปสู่ในแอปพลิเคชันของ Credit U กันเลยครับ และเข้าไปคำว่าหน้าหลัก My Credit ครับสำหรับของผมก็มีการวงเงินอนุมัติ 5,000 บาทครับ สามารถถอนได้สูงสุด 5,000 บาทนะครับสำหรับของผม และสำหรับใครที่มีเงินเดือนเยอะก็สามารถได้เพิ่มวงเงินได้เยอะกว่านี้นะครับ ได้เยอะกว่า 5,000 บาทอย่างแน่นอนครับ และยังมีการเพิ่มวงเงินเพิ่มเติมเอกสารได้วงเงินอนุมัติมากขึ้นครับ จะมีตำแหน่งในองค์กรการศึกษาของสถานการศึกษาครับ ก็คลิกเข้าไป แล้วก็มีประกาศนียบัตรก็คลิกเข้าไปดูครับ และยังมียิ่งซื้อมากยิ่งใช้เครดิตอยู่ยิ่งได้ครับ ก็คือจะเพิ่มวงเงินครับ และผ่อนก่อนกำหนดยิ่งได้เครดิตครับ ก็คือว่าเราส่งเงินก่อนกำหนด เราจะเพิ่มเครดิตของเราได้เพิ่มมากขึ้นครับ และผมก็จะไปถอนเงินสดกันครับ Credit U นั้นได้อนุมัติให้ผมยืมเงิน 5,000 บาทนะครับ กดคำว่าถอนเงินครับ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าไปถอนเงินสดกันเลยครับ
ต่อมานั้นเขาจะให้เราเลือกบัตรเครดิต หรือธนาคารที่เราต้องการจะโอนไปนะครับ ก็คือเพิ่มธนาคารนั่นเองครับ ให้เราได้ทุกธนาคารเลยนะครับสำหรับใครมีธนาคารอะไรก็สามารถกรอกได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็มากรอกรายละเอียดครับของการเพิ่มบัญชีธนาคารของเราเพื่อจะรับเงินสดนะครับ เราก็ใส่รายละเอียดเอกสารตามหัวข้อนะครับ ก็คือผู้ถือบัตรก็ชื่อเราครับ ธนาคารอะไรก็ใส่ไปครับ ของผมจะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ และรหัสธนาคารจะอยู่ในสมุดบัญชีนะครับ แล้วก็ใส่หมายเลขบัญชีธนาคาร 10 หลักที่เราจะโอนไปของธนาคารของเรานั่นเองครับ และหลังจากนั้นก็กดคำว่าตกลงเพียงเท่านี้เองครับ หลังจากนั้นเราก็ไปกดเงินสดมาใช้กันเลยครับ ขั้นตอนก็มีแค่นี้เองครับสำหรับใครที่สนใจอยากสมัครผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ อย่าลืมไปสมัครและไปกดดาวน์โหลดกันเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ